สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟัง จะนำทุกคนไปรู้จักกับประเทศคิวบา ไข่มุกเม็ดงามแห่งคาริบเบียน ฮาวาน่าเป็นเมืองหลวงของคิวบาค่ะ เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งห้าหนึ่งเก้าโดยชาวสเปน จนกระทั่งเมื่อถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางสำหรับการต่อเรือในแถบทะเลแคริบเบียน วันเวลาผ่านมาอีกหลายร้อยปี มหานครแห่งนี้แผ่กิ่งก้านสาขา จนมีประชากรอาศัยอยู่ราวสองล้านคน แต่สำหรับใจกลางเมืองเก่านั้นแทบไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ยังคงไว้ซึ่งการผสมผสานระหว่างสไตล์บาร็อกและนีโอคลาสสิกแบบในอดีตค่ะ ย่านเมืองเก่าและระบบป้อมปราการในศตวรรษที่ สิบหก ของที่นี่ ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโก ในนาม Old Havana and its Fortification System ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ฮาวาน่ายั่วยวนใจให้คุณตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว หนึ่งในกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในฮาวาน่า คือการนั่งรถคลาสสิกหลังคาเปิดประทุน พร้อมคนขับให้บริการ ตะลอนออกไปรับแสงแดดกับสายลมรอบๆเมืองหลวงอันงดงาม รถยุคโบราณที่ว่านี้ เช่น คาดิแลก บูอิก ที่เป็นรุ่นยอดนิยมในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งมีสีสันสดใส สามารถเลือกได้ตามใจชอบค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือศาลากลางนะคะ เป็นอาคารรัฐสภาเก่าที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองเก้า เจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ในนั้นเป็นเวลา สามสิบ ปี จนกระทั่งได้รับชัยชนะในการปฏิวัติคิวบา หลังจากที่ศาลากลางได้เปลี่ยนเป็นห้องประชุม และสำนักงานของกระทรวงบางแห่ง อาคารหลังนี้สร้างขึ้นในสไตล์ โอ อาร์ และเคร่งขรึม และในขณะเดียวกันก็มีลักษณะคล้ายกับอาสนวิหารเซนต์ปีเตอร์ในวาติกัน และอเมริกันแคปิตอลในวอชิงตันค่ะ นี่คือวิหารแห่งฮาวานา มหาวิหารแคทอลิกหลักของประเทศ สร้างขึ้นในสไตล์แบบยุโรปดั้งเดิม แต่ก็เพิ่มกลิ่นอายของท้องถิ่นเข้าไปเล็กน้อย มหาวิหารมีหอคอยที่ไม่สมมาตรนะคะ จัตุรัสแห่งการปฏิวัติ เป็นจัตุรัสขนาดใหญ่ในเมืองหลวงของคิวบา ตรงกลางมีหอคอยสูงพร้อมจุดชมวิวค่ะ ส่วนขอบอาคารมีภาพเหมือนของเชเกวารา และฟิเดล คาสโตร ด้านหลังหอสังเกตการณ์คือพระราชวังแห่งการปฏิวัติอันยิ่งใหญ่ค่ะ นี่คืออนุสรณ์สถานของโฮเซมาติ เขาเป็นนักปฏิวัติและนักกวี วีรบุรุษของคิวบาในช่วงแรกๆ เป็นคนที่เคลื่อนไหวเพื่อปลดแอกคิวบาจากสเปนค่ะ โดยโฮเซเขียนหนังสือไว้มากมาย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งฟิเดล คาสโตร และเชเกวาราด้วย รูปปั้นนี้ตั้งอยู่ด้านหน้าหอสังเกตการณ์ตรงกลางจัตุรัส ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่มีประวัติศาสตร์และภาพถ่ายที่น่าสนใจมากมาย มีลิฟท์ที่นำคุณไปถึงจุดสูงสุดของอนุสาวรีย์ สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของทั้งเมืองได้เลยค่ะ รูปปั้นพระเยซูสูง ยี่สิบ เมตร คือฮาวานาคริสต์ ทำจากหินอ่อนอิตาลีสีขาวเหมือนหิมะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าแปด หนัก สามร้อยยี่สิบ ตัน ประติมากรคือเฮลมามาเดรา โครงการนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากภริยาของประธานาธิบดีบาติสตาแห่งคิวบา อนุสาวรีย์อันงดงามนี้ได้รับการแกะสลักเป็นบางส่วนในอิตาลี จากนั้นจึงขนส่งไปยังฮาวาน่า ตั้งอยู่บนเนินเขาลาคาบาน่า บนฐานสูง สาม เมตร และที่ระดับความสูง ห้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล มันถูกฟ้าผ่าสามครั้ง และได้รับการบูรณะใหม่ เป็นผลให้มีการสร้างสายล่อฟ้าขึ้นในบริเวณใกล้เคียง นี่คือเอลโมโร สัญลักษณ์ที่ไม่อาจทำลายได้ของฮาวาน่า เป็นป้อมปราการบนเนินหิน สร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ถึงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ เพื่อปกป้องทางเข้าท่าเรือ พื้นฐานของป้อมปราการ คือป้อมปราการสามแห่ง และประภาคารสูง ยี่สิบห้า เมตร ปืนใหญ่ของป้อมเป็นสนิม แต่ผนังได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นมองเห็นฮาวาน่าเก่าทั้งหมดได้ชัดเจน ปัจจุบันภายในปราสาทมีนิทรรศการที่จัดแสดงเกี่ยวกับประภาคารของคิวบาโดยเฉพาะ สุสานของเชเกวารา เป็นหลุมฝังศพของเชเกวารา นักปฏิวัติชาวคิวบาผู้ยิ่งใหญ่ และยังคงเป็นที่รักของทุกคน สถานที่ตั้งสำหรับสุสานไม่ได้ถูกเลือกโดยบังเอิญค่ะ เพราะการสู้รบขั้นเด็ดขาดของการปฏิวัติคิวบา เกิดขึ้นในเมืองซานตาคลารา อาคารหลังนี้สร้างโดยอาสาสมัครชาวคิวบาในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ค่ะ อัฐิของเชเกวาราและพรรคพวกของเขาที่ขนส่งมาจากโบลิเวีย ถูกฝังที่นี่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ ซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังระดับโลก ใช้ชีวิตเวลาหลายปีในคิวบา ด้วยคำยืนกรานของภรรยาคนสุดท้ายของเขา เขาจึงซื้อคฤหาสน์แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบาร์ที่เขาชื่นชอบ บ้านหลังนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทุกประการค่ะ ในช่วงชีวิตของนักเขียนของเขา พื้นที่ว่างเกือบทั้งหมด ถูกใช้เป็นชั้นหนังสือในหลายภาษาของโลก ชั้นหนังสือสูงถึงเพดาน นี่คือหุบเขาบียาเลสค่ะ เป็นอุทยานแห่งชาติในหุบเขาของเทือกเขาเซียร่าเดอลอสออกาโนส อาณาเขตประกอบด้วยหินคาร์สต์ที่ราบเรียบบนเนินเขา ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหลังช้าง มีแม่น้ำใต้ดิน ถ้ำและน้ำตก ในสมัยโบราณชนเผ่าอินเดียนอาศัยอยู่ในดินแดนนี้ค่ะ นี่คือป้อมซานคาร์ลอสเดลาคาบายา เป็นป้อมปราการที่ใหญ่ที่สุดอันดับสามของทวีปอเมริกานะคะ และใหญ่เป็นที่สุดในประเทศ สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด มีปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ กระบอก ถูกวางบนผนังที่สูง เจ็ดร้อย เมตร ที่นี่ได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ทางการทหาร ในอาณาเขตของอาคารมีพิพิธภัณฑ์อาวุธ และพิพิธภัณฑ์เชเกวารา ตามประเพณี ปืนใหญ่โบราณจะยิงทุกวันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรงค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือสุสานโคลอนนะคะ เป็นอาณาจักรหินอ่อนสีขาวขนาดยักษ์ตั้งอยู่ในที่โล่ง ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สอง สี่หนึ่งเก้า บนพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด เฮกตาร์ มีหลุมศพของบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศ ประมาณ แปดแสน หลุม ป้ายหลุมศพส่วนใหญ่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม ตกแต่งด้วยรูปปั้นที่งดงาม และองค์ประกอบทางประติมากรรม มีสุสานของครอบครัว แม้กระทั่งวัดกรีกโบราณ มีถนนที่มีชื่อเสียง มีทางเท้าและป้ายบอกทาง มีไกด์นำเที่ยวด้วยนะคะ รอบๆสุสานสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจค่ะ พิพิธภัณฑ์เหล้ารัม เหล้ารัมนี่ทำมาจากอ้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจสำคัญ ที่ครั้งหนึ่งคิวบาเคยได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งความหวาน เพราะน้ำตาลในโลกสามในสี่ส่วนมาจากคิวบา และเหล้ารัมก็เป็นหนึ่งในของขึ้นชื่อที่สุดของคิวบา เคียงคู่ไปกับซิการ์ นอกจากนี้ค็อกเทลส่วนใหญ่ของคิวบาจะต้องมีการใช้เหล้ารัมเป็นส่วนผสม แล้วว่ากันว่าเหล้ารัมของคิวบาเป็นเหล้ารัมที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ ต่อไปจะนำทุกท่านไปชมคาบาเร่โชว์ซึ่งเป็นการแสดงเต้นรำหลักในคิวบาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเก้า ค่ะ รวมถึงศูนย์กลางความบันเทิงหลักที่นักท่องเที่ยวทุกคนใฝ่ฝันที่จะไป ที่นี่ตั้งอยู่ในอาณาเขตของวิลลามีนา คอนเสิร์ตหลากสีสัน การแสดงในชุดคอสตูม และการแสดงต่างๆจัดขึ้นที่นี่ ทีมงานทรอปิคาน่าประกอบด้วยนักเต้น นักร้อง และนักดนตรีมากกว่า สองร้อย คน ในระหว่างการแสดง แขกที่ไปจะได้รับบริการอาหารประจำชาติ มีเหล้ารัมของคิวบา และเครื่องดื่มค็อกเทลนานาชนิดอีกด้วยค่ะ สำหรับสถานที่ที่น่าสนใจในคิวบายังมีอีกมากมายนะคะ หากมีโอกาสจะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปค่ะ แต่สรรหามาเล่าสู่กันฟัง จะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยสถานที่ที่สวยงามคือ หาดบาราเดโร เป็นน้ำทะเลสีฟ้าตัดกับพื้นทรายขาวกว้างใหญ่ ที่ทอดยาวไปตามคาบสมุทรไฮคาคอสกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแคนคูนแห่งคิวบา แต่แตกต่างตรงที่บรรยากาศยังคงเงียบสงบเป็นธรรมชาติ และเหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ด้วยความงดงามที่เหมือนภาพในโปสการ์ดยอดฮิต หาดบาราเดโร จึงติดอันดับหกของชายหาดที่สวยที่สุดในโลกของปี สองพั พันยี่สิบห้า Travelers Choice Awards ที่จัดอันดับโดย TripAdvisor ค่ะ สำหรับคลิปแนะนำให้รู้จักกับประเทศคิวบาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเว็บ once in life dot co เว็บ resgeo dot com สำหรับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ